สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนนะคะ แบบใหม่นะคะ แบบ New Normal ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้รับความรู้เต็มที่เต็มหน่วยจากการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้อาจารย์เกดดาวนะคะ จะมาสอนรายวิชาความคิดสร้างสรรค์ทางการตลาดนะคะอ่าวันนี้นะคะเราจะเริ่มกันตรงที่คำว่า innovation นะคะ innovation คืออะไรนะคะ หลายคนไม่เข้าใจคำนี้นะคะ innovation นะคะ เป็นกระบวนการคิดนะคะ ความคิดของเรานะคะ มีได้หลากหลายเลยนะคะ คิดในเชิงอะไร เชิงบวก เชิงสร้างสรรค์นะคะ และมีการทำเป็นชิ้นงานขึ้นมานะคะ มีการผลิตนะคะ มีกระบวนการคัดสรรเลือกวัสดุนะคะ โดยมีการนะคะ แอบแฝงไปด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้าน ภูมิปัญญาของคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่ การ ใส่เทคโนโลยีบางอย่างลงไปนะคะ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับต่อลูกค้าต่อคนในสังคมและเป็นประโยชน์ในวงการของเชิงอุตสาหกรรม เชิงการแพทย์ เชิงวิทยาศาสตร์ และการบริการมากมายนะคะ ในส่วนของนวัตกรรมนี้นะคะ จะมี artist นะคะ ศิลป์เข้ามาเกี่ยวข้อง ดอกไม้สีต่างๆก็เป็นศิลป์นะคะ การออกแบบตึกโครงสร้างหรือสถาปัตยกรรมภายในก็เป็นศิลปะนะคะ การร้องเพลง เต้นรำดนตรีก็ถือว่าเป็นศิลป์เช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะมีในส่วนของ business นะคะ business คืออะไร คือธุรกิจนะคะ ธุรกิจ แน่นอนว่าธุรกิจทุกธุรกิจย่อมแสวงหาผลกำไรนะคะ ในส่วนของผลกำไรนี้นะคะ ไม่ใช่ทุกธุรกิจที่จะอยู่ในยุครุ่งเรืองนะคะ เสมอไป เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไปมากๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรานะคะ มีภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ มีการบริการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดตรงใจเข้าถึงผู้บริโภคนะคะ ต่อไปสังคมหรือภาษาอังกฤษนะคะ เราใช้คำว่า social นะคะ social ในที่นี้นะคะ หมายถึงอะไร การติดต่อประสานงานนะคะ ระหว่างองค์กร หนึ่ง องค์กร สอง องค์กร หรือแม้แต่ภูมิภาคอาเซียนไปยุโรป หรือแม้แต่ทวีป แล้วก็ไปทวีปนะคะ แสดงว่าการที่เราทำธุรกิจร่วมกันนะคะ จะต้องเกิดในวงกว้างนะคะ เชิงสังคมนะคะ สังคมก็จะมีหลากหลาย โดยอ้างอิงจากวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ดังนั้นการนำ innovation นะคะ เข้าไปใส่นะคะ จะต้องอ้างอิงจากพื้นฐานนะคะ รูปแบบวิถีชีวิตของคนในสังคมเป็นหลักนะคะ อ่า เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องอะไรนะคะ หลิ่วตาตาม ซึ่งตรงนี้นั่นแหละ ก่อนที่เราจะสร้างตึกสร้างอาคาร หรือว่าสร้างอุปกรณ์ หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เข้าไปในประเทศนั้น ชาตินั้นๆ เราก็ต้องดูว่ารูปแบบวิถีชีวิตการใช้สังใช้ ใช้ชีวิตในสังคมนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ตรงกับรูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์ในชาตินั้นๆนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ในส่วนของรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแผนผังนะคะอ่ะก็จะเป็นส่วนสไลด์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์อัปโหลดลงใน Google Classroom ให้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของกระบวนการนะคะ กระบวนการหรือ process ต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของ new ความใหม่นะคะ ความใหม่หามาจากไหนนะคะ ใหม่สำหรับบางคนนะคะ ต้องไปเปิดโลก พาไปดูเด็กวัยเล็กๆ อย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่เคยรู้เคยเห็นนะคะ เราก็จะต้องพาไปเรียนรู้ พาไปศึกษาดูงานหรือทัศนศึกษานะคะ ตรงนี้ต่อไปนะคะ ใหม่สำหรับทุกคนนะคะ เช่น เกิดอะไรคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาในท้องตลาด อ่า เช่นอะไรบ้าง เออ อาจจะเป็นของกินของใช้ที่เราไม่รู้จักนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ สมัยก่อน อ่ะ อันนี้ก็คือเมาส์นะคะ เมาส์เนี่ยสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบเสียบสายนะคะ ปัญหาที่พบคืออะไร ใช้เมาส์ สายมันทำไมกัน พันกันนะคะ ถ้านะคะ มีของใหม่ขึ้นมาแก้ปัญหาตรงนี้ทำยังไงดีนะ ถ้าเราใส่ innovation ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ใส่นวัตกรรมหรือไอเดียเล็กๆน้อยๆลงไป เอ ถ้าสายมันพันกันวิธีแรกเลย ไม่ต้องทำสายใช้ระบบบลูทูธ Wi-Fi นะคะ เชื่อมต่อกลายเป็นอะไร เมาส์นะคะ เมาส์ไร้สายนะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ อ่า บางครั้งนะคะ เราก็จะต้องคิดให้แตกต่างจากบุคคลทั่วไป เพื่อที่จะรองรับความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ทีนี้ราคาต่างกันไหม แน่นอน สองแบบนี้ย่อมทำไมกันอยู่แล้วคะ ต่างกันอยู่แล้วเพื่ออะไรคะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ได้เลือกและตัดสินใจว่าคุณจะเอาแบบนี้ มีสายหรือว่าแบบนี้ไม่มีสาย แต่คุณจะต้องยอมแลกกับราคาที่ทำไมขึ้น แพงขึ้นนะคะ เนี่ยแหละข้อดีของการใส่นวัตกรรมเข้าไปในเทคโนโลยีนะคะอ่าไม่ใช่มีแค่อย่างนี้อย่างเดียวอ่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกด้วยใช่ไหม เพราะว่าเวลาเราใช้สิ่งของบางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของบริบททั่วไปว่าของที่เราใช้อยู่เนี่ยมันทำลายหรือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไรก็ต้องเลือกนะคะว่าวัสดุที่ใช้นะคะควรจะใช้แบบให้รักโลกมากที่สุดนะคะย่อยสลายได้ง่ายน่าจะดีกว่านะคะอ่าต่อไปเกิดสิ่งใหม่นะคะคำว่าเกิดสิ่งใหม่ก็คือเป็นเรื่องที่ค้นคว้าสืบค้นแล้วก็ประดิษฐ์ออกมาเป็นชิ้นงานใหม่ขึ้นมานะคะเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นลำโพงละกันอ่ะวันนี้ของ ไอ ที มาเพียบเลยนะคะวันนี้อาจารย์มีของเยอะนะคะลำโพงนะปกติแล้วมันก็จะเป็นรูปทรงที่เราคุ้นเคยสี่เหลี่ยมหรืออะไรอย่างนี้นี่ก็จะออกแบบเหมือนอ่าแนวนอนได้แนวตั้งได้เป็นเรื่องของการดีไซน์นะคะทีนี้เราเปิดตรงไหนเขาก็จะออกแบบให้มาเปิดตรงก้นแบบนี้ได้นะคะอ่ะลองเทสดู
Bluetooth mode.
อ่าได้ยินไหมคะได้ยินเสียงอะไรไหมคะ Bluetooth Mail นะคะเป็นการใช้สัญญาณนะคะ Bluetooth เชื่อมต่อกับอะไรได้บ้างโน้ตบุ๊กได้นะคะเชื่อมต่อกับมือถือได้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมไอเดียเทคโนโลยีตรงนี้ใส่เข้าไปนะคะสะดวกไม่ต้องเสียบสายอีกต่อไปแต่ถ้าเราไม่สะดวกบลูทูธเขาก็รับรองรองรับแบบแบบอะไรคะอ่าเหมือนเวลาเรามีแฟลชไดรฟ์อะค่ะก็เสียบเพลงได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะตรงนี้อ่ะต่อมาสิ่งสร้างสรรค์นะคะสิ่งสร้างสรรค์นะคะเป็นสิ่งใหม่สิ่งที่มีอยู่แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่มีอยู่จากการสำรวจนะคะตรงนี้เวลาเราออกไปค้นคว้าอะไรก็ตามนะคะเราจะต้องออกไปเชิงปฏิบัติไปเพื่อค้นหาไปเพื่อสืบเสาะไปเพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์นะคะแล้วเราจะได้นำความคิดความรู้ประสบการณ์ตรงนั้นมาต่อยอดออกแบบผลิตภัณฑ์หรือออกแบบสิ่งที่เป็นปัญหาของมนุษยชาตินะคะผลิตภัณฑ์บางอย่างนะคะแก้สามารถแก้ไขปัญหาของมนุษยชาติได้นะคะยกตัวอย่างเช่นอะไรดีใครจะไปรู้ล่ะว่าแบบ กว่าจะได้หลอดไฟมาหลอดหนึ่งเนี่ย โอ้โห จะต้องมีการแบบทดลองไม่ต่ำกว่าพันครั้งนะคะ โดยโทมัส แอนวา เอดิสัน อย่างเงี้ยนะคะ อ่า ใครจะไปคิดนะว่าตอนกลางคืนเราก็จะมีไฟใช้ ซึ่งแต่ก่อนไม่ เราจะใช้วิธีอะไร จุดเทียนนะคะ เออ เทียน อ่ะ วันนี้ก็มีของมาเล่นนะคะ จุดเทียนแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเทียนลอยกระทงนะ ทีนี้ นวัตกรรมนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น ความเชื่อภูมิปัญญาท้องถิ่นก็มีด้วย อันนี้พูดถึงลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ เราจะไปขอขมาแม่น้ำคงคากัน เป็นความเชื่อเชื่อนะคะของคนไทยโบราณนะคะ อันนี้จะเป็นธูปนะคะ ก็จะมีการใช้ เอ่อ ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเวลาเราทำกระทงเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะมีการขอขมาด้วยการจุดธูปแล้วก็เทียน ซึ่งการออกแบบแบบนี้นะคะ เอ่อ ถามว่า มัน ใช้ไอเดียตรงไหน ก็คือใช้ไอเดียจากความเชื่อของมนุษย์ คนไทยโบราณที่ว่าเราจะต้องมีการ จุดธูปนะคะ จุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะขอขมา แล้ว เอ่อ มีการประดิษฐ์นะคะ มีการประดิษฐ์ให้ทำไมคะ สามารถเก็บรักษาตัวธูปเทียนได้อย่าง สวยงาม แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ เหมือนอันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะคะ กระดาษสานะคะ สามารถย่อยสลายได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าช่วยส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ไอเดียนวัตกรรมตรงนี้ก็เข้ามา ใช้กับคนในพื้นถิ่นได้นะคะ อ่า นะคะ มา สำหรับ การเรียนเรื่องนี้นะคะ เอ่อ ถามว่า รูปแบบในการพัฒนานวัตกรรมนะคะ เราจะต้อง ทำขึ้นมาจริงๆไหม เสมอไปไหม ไม่นะคะ บางครั้งนะคะ บางคนนะคะ มีความคิดไอเดียที่ ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก เช่น อยากสร้าง อุปกรณ์ที่ เอ่อ ขับเคลื่อน ดำน้ำลึกได้มากๆ อย่างเงี้ย ต้องใช้ทุนมากใช่ไหมคะ เอ่อ จะ ไปประดิษฐ์เอง จะทำเองก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ทำการให้ทุนหรือสนับสนุนงานวิจัยอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไอเดียเจ๋งๆนะคะ เราจะสามารถนะคะขอทุนงานวิจัยได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ความสามารถ เอ่อ ของคนคนนั้นว่าเออเนี่ยเขามีไอเดียเขาจะไปนำเสนอแบบไหนอะไรยังไงต่อไปในอนาคตเพื่อเป็นประโยชน์แก่วงการ ต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวไปเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์วงการอุตสาหกรรมวงการเทคโนโลยีสิ่งทอหรือว่าวงการ ขนส่งอย่างนี้นะคะนวัตกรรมโดยแท้จริงแล้วนะคะต้องมีการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแล้วก็ต้องยั่งยืนด้วยนะคะ คือเราจะต้องนำ เขาเรียกว่าอะไรอะ นำโครงการงานวิจัยหรือผลิตภัณฑ์ตัวนั้นไปพัฒนาเรื่อยๆนะคะให้ต่อยอดแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มศักยภาพนะคะเพื่อทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มแล้วก็เกิด value added ในตัวของมันเองนะคะโดยที่ ตัวผลงานจะต้องสร้างคุณค่าของตัวมันเองนะคะการสร้างคุณค่าของตัวมันเองทำได้ง่ายมากนะคะของสิ่งนั้นนะคะจะต้องตอบสนอง ความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ผู้บริโภคนะคะในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า utility นะคะอรรถประโยชน์นะคะซึ่งตรงนี้ น้อยคนมากที่จะพัฒนา นะคะผลิตภัณฑ์ product and service นะคะให้ตอบสนองความพึงพอใจต่อผู้บริโภคได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นเมื่อเกิดความยั่งยืนมากๆแล้ว ชุมชนก็เข้มแข็งประเทศชาติก็เข้มแข็งและอาจจะกลายเป็นสินค้าหรือสิ่งที่สามารถสร้างรายได้กลับเข้ามาให้กับคนในชาติแล้วก็มีรายได้เข้ามาตรงนี้นะคะ สำคัญนะคะเน้นเรื่องของ การส่งออกนะคะการส่งออกก็จะช่วยทำให้เงินไหลเข้าในประเทศมากขึ้นนะคะ นะคะนวัตกรรมนะคะหลายๆครั้งนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลยนะคะเราเนี่ยมองลูกค้าก่อนถ้าลูกค้าโอเคเราผลิตตามออเดอร์แต่ถ้าเราเสนอไอเดียออกไปแล้วแบบ ลูกค้า say no say no แปลว่าไม่โอเคพอไม่โอเคเราก็ต้องพัฒนาใหม่อย่าไปย่อท้อนะคะหลายๆคนนะคะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากแต่ไม่รู้ว่าจะ เอาไปขายเอาไปเสนอที่ไหนเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะคะคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือคุยกับ คนที่แตกต่างจากเรามากๆเช่นอายุต่างจากเรามากๆประสบการณ์ต่างจากเรามากๆตรงนี้อาจจะให้คำแนะนำเบื้องต้นได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากไว้นะคะให้นักเรียนนะคะ มีการออกไปเรียนรู้นะคะสืบค้นทาง YouTube อินเทอร์เน็ต Facebook นะคะหรือตาม แหล่งพื้นที่ต่างๆนะคะที่จัดงานนะคะเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนะคะเราสามารถเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปพัฒนาในส่วนของ ผลงานของเราได้ หรืออาจจะเป็นไอเดียต่อยอดในการทำธุรกิจในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอจบการ พูดเรื่องของนวัตกรรมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ